Lisa x Tyla เส้นทางเจ้าแม่ทเวิร์ค
All this so yummy, yeah. Twerking, twerking, when I
เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยนะคะ หลังจากที่ Tyla สาวน้อยเจ้าของเพลงฮิตอย่าง Water ออกมาปล่อยคลิปที่เธอนั้นอยู่ในสตูดิโอกับลิซ่าเปิดเพลงใหม่ Art ให้เต้าลิสฟังเป็นคนแรก และบอกใน ไอ จี ของตนเองว่าจะมีงานเพลง collab กับสาวลิซ่าอย่างแน่นอน พร้อมปล่อยคลิปน่ารักน่ารักของตนและลิซ่าที่ดูสนิทสนมกันออกมาให้แฟนคลับได้ติดตาม วันนี้แอดเลยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสาวน้อย Tyla กันก่อน Tyla ลอร่าซีโทลศิลปินสาวแอฟริกันเชื้อสายอินเดียซูลูมอริเชียสและไอริช เธอเกิดและเติบโตในเมืองโจฮันเนสเบิร์ก ประเทศแอฟริกาใต้ Tyla พาเพลงของชาวแอฟริกันขึ้นชาร์ตบิลบอร์ดในรอบ ห้าสิบห้า ปี Tyla นั้นฝันว่าอยากเป็นนักร้อง แต่ว่าพ่อแม่ไม่สนับสนุน เพราะพวกเขาเชื่อว่าอุตสาหกรรมเพลงไม่มีที่ยืนให้แก่คนแอฟริกา จนเวลาของเธอมาถึง เพราะว่าเพลง Water ที่ Tyla ปล่อยออกมาเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสาม นั้น สร้างปรากฏการณ์ไวรัลบนโซเชียลมีเดีย แล้วก็เพราะเพลง Water ด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้เธอเนี่ยได้รับรางวัลแกรมมี่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ Grammy Award สาขา Best African Music Performance ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี ที่จัดขึ้นเมื่อ ห้า กุมภาที่ผ่านมา แต่ก็อาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้จักเพลงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของเพลงฮิตใน TikTok หลายคนก็จะอ๋อขึ้นมาทันทีเลย Water ซึ่งถือว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดของ Tyla ที่เป็นเพลงที่ทำให้ Tyla เนี่ยได้รับรางวัลแกรมมี่ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งถือว่าเป็นศิลปินแอฟริกาใต้คนแรกที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับรางวัลนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะท่วงทำนองท่วงท่าการโยกย้ายส่ายสะโพกของเพลงนี้ทำให้ Water กลายเป็นเพลงที่ครองใจคนได้ทันที จนเกิดเป็น Water Challenge ที่หลายคนเต้นตามกัน แต่ก็ไม่ใช่เพียงแค่ดนตรีเท่านั้นที่โดดเด่น เธอยังมีความสามารถในการออกแบบท่าเต้นด้วย เธอบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเอง ท่าเต้นใน Water อาจจะคล้ายๆกับการ Twerk แต่จริงๆแล้วท่าเต้นนี้คือบาคาดี ซึ่งเป็นการเต้นที่มีรูปแบบมาจากคนผิวดำ โดยเป็นรูปแบบการเต้นที่ทุกเพศทุกวัยสามารถมาร่วมสนุกได้ เปรียบเสมือนการปลดปล่อยไปกับจังหวะและเสียงเพลง ซึ่งไร้ซึ่งนัยยะทางเพศหรือสิ่งอื่นใด แม้ว่าเธอจะแอบมาเปิดเผยทีหลังว่านี่เป็นสิ่งใหม่ที่ท้าทายความสามารถของเธอ เพราะว่าเธอเป็นคนค่อนข้างขี้อาย ซึ่ง Tyla อยากให้ภาพรวมในมิวสิกวิดีโอเพลง Water ของเธอ ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติจริงๆ เร้าร้อนมาจากใจจริงๆ และแน่นอนว่าเธอทำมันสำเร็จแล้ว เพราะว่าองค์ประกอบทั้งหมดที่เกิดขึ้นในงานชิ้นนี้ถือว่าแซ่บเกินต้านเลยค่ะ ทั้งน้ำเสียง sound ดนตรี และก็ท่าเต้นสุดเซ็กซี่ ทุกอย่างคือ perfect แต่ก็บอกเลยว่าความสำเร็จของ Tyla นั้นก็ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเธอเองก็ต้องผ่านการพิสูจน์ตัวเองให้พ่อแม่เห็นว่าเธอทำได้ และศิลปินแอฟริกันมีที่ยืนในวงการเพลง มาดูฝั่งสาวน้อยร้อยล้าน follower ฝั่งเอเชียของเรากันบ้างนะคะ ลิซ่า blackpink หรือ Lisa ลลิษามโนบาล สาวไทยคนแรกที่ได้เดบิวต์กับค่าย วาย จี Entertainment คนนี้ หนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกที่ยากจะหาใครเทียบอย่าง blackpink ที่ไปสร้างชื่อเสียงโด่งดังที่ประเทศเกาหลีใต้ ด้วยความพยายามและก็ความสามารถที่ไม่ลดละ จนได้รับความสำเร็จและก็ชื่อเสียง รวมไปถึงความเป็นตัวตนของเต้าลิสที่น่ารักสดใสเป็นกันเอง รวมถึงรอยยิ้มพิมพ์ใจของลิซ่าก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเธอ กระแสลิซ่า fever ไปทั่วทั้งไทยและต่างประเทศ กับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ ด้วยชื่อเสียงโด่งดังและศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของเธอ ไม่ว่าผู้คนที่จะอยู่ในวัยไหนเพศไหน หรือไม่ได้ตามเคป๊อปก็ตาม ต่างก็ต้องรู้จักและก็ชื่นชมในความน่ารัก รวมถึงความสามารถที่เปี่ยมล้นอยู่ในตัวของเต้าลิส และเต้าลิสก็ได้รับเลือกเป็น brand ambassador ทั้งในไทยและก็แบรนด์ดังระดับโลก
ลิซ่าสามารถพาอัลบั้มโซโล่แรกในชีวิตอย่างลลิสาที่มาแรงติดอันดับชาร์ต Billboard Hot หนึ่งร้อย อีกทั้งยังติดอันดับหนึ่งบน iTunes กว่าอีก หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ควบคู่มากับผู้ชมมิวสิกวิดีโอเพลงลลิสาที่ใกล้ทะลุ เจ็ดร้อย ล้านวิว รวมทั้งเพลงฮิตอย่าง money ที่ใกล้จะถึง หนึ่งพัน ล้านวิวแล้ว แต่ชื่อเสียงความสำเร็จของการเป็นศิลปินระดับโลกนั้น ต้องแลกมาด้วยการโดนดูถูกสารพัด ดราม่ากระหน่ำวิ่งเข้าหาเธออย่างต่อเนื่อง ชีวิตที่ไม่ง่ายขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นที่สนใจสำหรับลิซ่า การไต่ความสำเร็จเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก แต่ต้องแลกมาด้วยอุปสรรคต่างๆ หลายดราม่าที่ลิซ่าต้องเจอ อย่างดราม่ารอยสัก ดราม่าลิปซิงค์บนเทศกาลดนตรีโคเชล่า สองพันยี่สิบสาม ดราม่าโดนดูถูกว่าคนอีสานจับผู้ชายรวย เพราะว่ามีข่าวลือว่าลิซ่ากำลังออกเดทอยู่กับทายาทเศรษฐีชาวฝรั่งเศส เฟเดริก อาร์โนลส์ และดราม่าชาวเกาหลีกดดันแบนลิซ่า แต่ท้ายที่สุดแล้วหลายๆ ดราม่าที่เกิดขึ้น ชาวบลิงก็ได้ออกมาปกป้องศิลปินที่เขารัก จากความคิดเห็นด้านลบดังกล่าว ทำให้แอนตี้ทั้งหลายก็ไม่สามารถทำอะไรลิซ่า จึงเป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์ฝั่งเอเชีย ลิซ่า และสาวน้อยมหัศจรรย์ฝั่งแอฟริกา Tyla ที่กำลังจะออกผลงานเพลง collab ให้แฟนๆ ได้ชม เรียกได้ว่าทั้งแฟนเพลงของทั้ง Tyla และก็ลิซ่าคงตื่นเต้นไม่น้อยกับผลงาน collab ของทั้งสองสาว งานนี้ยิ่งทำให้แฟนคลับของทางลิซ่าและก็ Tyla ถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะว่าเป็นที่รู้กันดีว่าสองสาวคือตัวท็อปของวงการเพลงระดับโลกในยุคปัจจุบัน ทำให้หลายคนรอฟังว่าลิซ่าและก็ Tyla เนี่ยจะปล่อยเพลงแบบไหนออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันเร็วๆนี้ รวมถึงท่าเต้น Twerk ที่จะมีการ challenge หรือเปล่า ใครชอบเรื่องที่แอดแคทเอามาฝากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากให้แอดเล่าเรื่องอะไรให้ฟังก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย